บาสลองเสด็จแล้
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับช่วงนี้พบและสัมผัสกับพระเอกของท่านนักร้องของคุณครับ
ว
นพรัตน์ ไม้หอมครับท่าน ชมพระเอกนพรัตน์นับตั้งแต่ฉากนี้จนกว่าจะหมดเวลาทำการแสดงครับ
คน ผู้มีค่า เอ่ย สง่ายศ เกียรติปรากฏเรื่องลือ เอ่ย ระบือไกล เสด็จออก ท้องพระโรง ชัย เสนาน้อยใหญ่ มอบบังคม
ด้วยบุญญาบารมีของพระองค์ท่าน ทำให้ประชาราษฎรทุกๆคน รวมถึงตัวกระหม่อมฉัน อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขพระเจ้าค่ะ
นับว่าข้าบาสลองโชคดีนะ ที่มีพวกเจ้าเป็นสหาย มีพวกเจ้าเป็นทหารรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน ยามศึกเรารบ ยามสงบเราต้องซ้อม บ้านเมืองจะมั่นคงอยู่ได้ ในต่อเมื่อพวกเจ้า ให้ความรักความสามัคคี วันนี้ข้าบาสลองต้องการพิสูจน์ฝีมือพวกเจ้า ต้องการประลองดาบ ข้าบาสลองจะเป็นตัวยืน ใครแพ้ โดนตบ
ไปเครียดที่ไหนมาวะเนี่ย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ฟาบาท ฉันคิดว่า รับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะ พระองค์ช่วงนี้ออกกำลังกายแล้วก็ ฝึกวิชาเพลงดาบ เพราะไม่อยากให้ทหารเนี่ยอ่อนแอ จะต้องเข้มแข็ง
วันนี้สงสัยรางวัลไม่ทะลุเป้า
แล้วฟิตร่างกายตลอดขอบคุณครับคุณแม่ครับที่มีรางวัลให้กับเราหอม
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เฮ้ยใครเป็นคนแรกวะเนี่ย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันไม่ได้นะมันต้อง แย่เว้ย
ตบเข้ากกหูเลยวะ ไม่ไหววะเฮ้ย
ระวังแล้วก็ก่อนพี่กัน ขอบคุณคุณป้า
นี่ขนาดรางวัลมาขั้นก่อนแล้วเนี่ย
ยิ่งได้รางวัลเดี๋ยว กำลังยิ่งมาเลย ช่วยเขา
โอ้โหจะตบ
จะลาออกเลยเนี่ย
ไปแล้ว กู้หน้าให้บรรดาเพื่อนๆหน่อยเว้ย นี่มันต้องอย่างนี้ นี่ เอ้ยท่าใช่ว่ะ เอ้ยใช่ว่ะ ถอยถอยแล้วก็ถอยเฮ้ยถอยไปไหนแล้ว
จะเข้าโรงอยู่แล้ว
ถอยสู้มึงถอยล้อฟรีเลย
ไอ้นี่มึงหวังอะไรด้านหลังหรือเปล่าเนี่ย
นักรบประตูหลังไงเนี่ย โอ้โห นี่ลิเกวงต่ำอะไรขนาดนั้น โอ้โห เฮ้ยปาก เฮ้ยปาก
ปากเปรี้ยวเลย
ดันให้เพื่อนหน่อย เฮ้ย
หาย เอาแล้ว อยู่กันไม่ได้แล้วไอ้ห่าตบหัวหน้าซะเลยนี่
เอางงเลยไม่ไหวเลย
นี่โดนเด็กตบนี่ถึงก็มึนเลยเนี่ย
ใครตอบกู ใครตอบกู
กูตอบ
ฮะ แก้วตา
มึงกูกับใครเนี่ย มึงกูกับใคร เอ้า แบตหมด
แบตหมดไปเลย
กูถามกูกับใคร
พูดกับมึงอ่ะ
ฮะ
นี่กูหัวหน้าเนี่ย
รองหัวหน้า
ใคร กูเนี่ยหัวหน้า
รองหัวหน้า
อ้าวเป็นรองหัวหน้าไปแล้วเหรอ แล้วใครเป็นหัวหน้าล่ะ
แก้วตาสวนสี
แก้วตาครับพอดี ผมขอสมัครเป็นลูกน้องอีกหนึ่งคนได้นะครับ เป็นลูกน้องได้ไหมเนี่ย
ได้
เฮ้ยขอบใจมากเลยอันนี้เป็นหัวหน้า อันนี้เป็นรองหัวหน้า นี่ เสียงเพชรเสียงเพชรตำแหน่งอะไรเนี่ย
ขี้ข้า
เป็นขี้ข้าเป็นขี้ข้า เสียงเพชรเสียงดีลูกอาจารย์สีเพชรนี่เป็นขี้ข้าเหรอเนี่ยแล้วลุงต๊อบอ่ะ
ลองขี้ข้า
มึงต่ำติดกับกูอีกเฮ้ยมีรองขี้ข้ายเลยเนี่ย เวรกรรมจริงเชียว
เอาละ ปางนั้นพระองค์ ผู้ทรงเดช ฟังเหตุ แล้วให้ แทนใจ ยิ่ง เจ้าจงเป็นทัพหน้า ไปท้าชิง อย่ามัวแต่นิ่งเฉยอยู่ จงสู้ ตาย ขอให้เจ้า ไปชนะ บักกามิตร มอบพรศักดิ์สิทธิ์ แล้วอวย ให้ สั่งเสร็จ เสด็จเข้า วางใน เสนา โนใหญ่ บังคม ครัน
องค์กษัตริย์บาสลัง เสด็จกลับแล้ว
เมื่อสิ้นคำดำรัส จะไม่ขอขัด บัญชา เราจะเป็นนาย ทำหน้า ไม่ให้ใครมา ดูหมิ่น เมื่อยามมีศึกเตรียมรบ แม้ยามสงบเตรียมพอ ศัตรูมายาม เราไม่ยอมให้มันมาล้อม มาหมิ่น
ถึงยามออกศึก สงคราม ไม่ให้ใครยามมาท้า เราก็ นักสู้ผู้กล้า ถึงแม้ชีวาจะสิ้น
ชาติสิ่ง ที่ยิ่งเสมอ กว่าเพื่อนเกอ พวกกู จะออกไปปราบศัตรู กูคือนักสู้ใจหิน ฝีมือก็เด่น เจนจัด เพราะเรา คืออัศวิน
ยกกองทัพเคลื่อน
ไป
เคลื่อนพล